สิบห้า นาทีที่เปลี่ยนครัวคุณให้เป็นร้านราเมงญี่ปุ่นระดับเทพ เชื่อไหมครับว่าคุณก็ทำได้ วันนี้ครัวสร้างสรรค์จะพามาทำราเมงมิโซะฉบับทำง่ายที่หอมฟุ้งไปทั่วบ้านแน่นอนครับ แค่ได้กลิ่นหอมกรุ่นของน้ำซุปมิโซะอุ่นๆ ที่คลุกเคล้ากับกระเทียมเจียวและงาขาวคั่วก็ใจละลายแล้วครับ สัมผัสแรกคือความเข้มข้นกลมกล่อมของน้ำซุป ที่ซึมซาบเข้าสู่เส้นราเมงเหนียวนุ่มหนึบหนับ เคี้ยวแล้วเด้งสู้ฟัน ตามมาด้วยหมูชาชูบางนุ่มที่แทบจะละลายในปาก และไข่ยางมะตูมเยิ้มๆ ที่เพิ่มความมันนัวเข้าไปอีกมิติ ทุกคำคือการเดินทางสู่ญี่ปุ่นที่ไม่ต้องออกจากบ้านเลยครับ มาดูส่วนผสมง่ายๆกันครับ มีเส้นราเมง หมูสามชั้นสไลด์ ไข่ยางมะตูม ต้นหอม น้ำมันงา น้ำเปล่า และหัวใจหลักคือชุดซุปมิโซะครับ ขั้นแรก ต้มเส้นราเมงให้สุกพอดีครับ คลุกน้ำมันงาเล็กน้อย พักไว้ก่อนนะ ทีนี้มาทำซุปครับ ผัดกระเทียมขิงจนหอม จากนั้นลดไฟ ใส่มิโซะลงไปผัดแค่ สามสิบ วินาทีครับ เคล็ดลับนี้จะดึงความหอมของมิโซะออกมาได้เต็มที่เลย เติมน้ำ ดาชิ โชยุ ซาเกะ น้ำตาล คนให้เข้ากัน พอซุปเดือดเบาๆ ชิมรสปรุงเพิ่มได้เลยครับ จากนั้นลวกหมูสไลด์ในน้ำซุปแค่พอสุกครับ สุดท้ายจัดเสิร์ฟเส้น ราดซุป วางหมู ไข่ โรยต้นหอมกับงาขาวคั่วครับ เป็นไงครับ แค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้ว อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และลองทำตามกันนะครับ อร่อยง่ายๆ ได้ที่ครัวคุณ